มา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 
อุ้ย
อุ๊ย อุ๊ย
อุ้ย
พี่เจไปเถอะ
อะไรอ่ะ
เราไปกลับรถกัน
คือเมื่อกี้จะเข้าประตูแล้วประตูแม่งปิดใส่หน้าเลยอะ
เร็ว
จริงเหรอ
ใช
เออ่
เฮ้ยมันต้อนรับเร็วๆมันต้อนรับอยู่
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เนี่ยเรามาอยู่ในเกมชื่อว่าอะไรนะ
Phasmophobia
อ่ะเราอยู่เกม Phasmophobia กันนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราจะมาเป็นทีมล่าท้าผีแล้วก็มาปราบผีด้วยนะ โอ้โห ใครทำภาพสะพานโค้งอะ คือหลังหลังคุณเป็นอะไรอะ
เว
เราจะไม่กลัวผีเพราะว่าเรามีสะพานโค้
เออ ถ้าเรา
ง
ใช่แล้
ถ้าเรากลัวผีปุ๊บเราหงายเลย
ว
เราหงายเดินเลย
วู้ฮู
เราห้งายสู้ เราแอ่นสู้ผีค่ะ เราจะไม่เจออะไรทั้งนั้น แล้วก็มีการทำ quest ทำภารกิจต่างๆนะคะ
ถูกต้องครับ
อย่างแรกที่เราต้องรู้ก็คือ เราต้องรู้ว่าผีเนี่ยเป็นประเภทอะไร
บางโค้งบางโค้ง
ต้องรู้ว่าเราเราหลังแอนขนาดไหนครับ
บางโค้ง
เราจะสะพานโค้งสู้มันนะคะ เราจะไม่เห็นอะไรทั้งนั้น ผีมาข้างหน้าไม่เห็นนะ
ไหน
เพราะว่าเราสะพานโค้งอยู่ค่ะ
ไม่เห็น
ครั้งนี้เนี่ยคนที่นำทีมรู้สึกว่าจะต้องเป็นพี่แป้งนะคะ เพราะว่าพี่แป้งเนี่ยจิตแข็งที่สุดแล้ว
ต้องมีคนหยิบไอ้เครื่องสแกนไอ้เนี่ยสแกนกรรมไปด้วย
จะหยิบสมุดละ จะหยิบสมุดละ
อ่าสแกนให้สแกนให้
ผมมี ผมมีเอ่อไฟฉาย ยู วี กล้องวิดีโอแล้วก็ไอ้รีโมทแอร์แล้วอ่ะ
ซึ่งจะบอกว่าผีในบ้านนี้นะมีแบบหลายประเภทมากในเกมเนี้ยประมาณแบบเป็นสิบอะ
อ่า อุ้ย
ผีตั้งแต่สัมภเวสียันทูตผีปีศาจร้ายกาจสุด
โอ้โห
มีมีนางฟ้าปะ
ๆมีครับผมพี่เอง
ก็ถ้าถ้าแจเดินเข้าไปก็นางฟ้าในบ้านแหละ
เฮ้ย เดี๋ยวๆ
เอา
<laughs>
ๆ
ไฟฉายฟาดหัว <laughs> ตอนนี้เลย
เอาเลยหนูเนี่ย
อุ้ยฝนตกอ่ะกลับบ้านนะเดี๋ยวค่อยมาตอนที่แบบฟ้าแห้งๆก็ได้
ชั้นเดียวด้วย
อันนี้หลังแรกเลยหลังแรกสุดเลยอะ
โอเคเลย
อันนี้เราก็คือ
Welcome เห็นไหมเขาบอกอยู่ว่า Welcome อะ
เป็นคนปราบผีมือใหม่นะคะ
อย่าลืมเคาะประตูนะพี่ ก๊อก ๆ ๆเปิด
เปิดประตู
ตู เปิดไฟหน่อยจะได้ไหม ไป อยู่ไหน
มันคือเพลงอะไรวะ
รีบเปิดไฟรีบเปิดไฟ
เปิดไฟหน่อยจะได้ไหม
ไฟอยู่ไหนวะ
เออ
อุ๊ย ห้องคอม แคสเกมกัน
แต่ไป
พี่แล้วไฟห้องนี้อยู่ไหนอะ
เออ อุ๊ย
หาไฟห้องนี้ไม่เจออะ
บางห้องจะไม่มีไฟนะอาจจะต้องเปิดจากโถงห้องใหญ่
นี่ไงอะ
เฮ้ยตรงนี้มีเทียนด้วยอะ
อันนี้เปิดน้ำแล้วเหรอ
เล็บดำมากอะ
เปิดแล้วพี่เปิดแล้วเฮ้ยห้องนี้เก่ามาก
อือหือ
ไหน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 ดูหน่อยดูหน่อยดูหน่อย
โอ้โฮ อื้อฮือ
เลี้ยงเด็กว่ะเฮ้ยชื่อแนนซี่ว่ะ
นี่ไงมีแนนซี่ชื่อแนนซี่
อีแนนซี่อ่ะ
แนนแนนซี่
เฮ้ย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 
อะไรพี่
เหมือนสัญญาณมันเปลี่ยนเมื่อกี้ เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้เก้าสิบเก้าสิบกว่าเลย
โอ้โฮ
พี่ไม้ตั้งกล้องตั้งกล้องเก้าสิบหกเลยเก้าสิบหกแล้วเก้าสิบเจ็ดเก้า
วางกล้องเลยไหมวางกล้องเลยไหม วางกล้องเลยกัน
อุ๊ยตู้นี่คือน่ากลัวมากเลยอะพี่
สิบแปดเก้าสิบเก้า ร้อยหนึ่งแล้วพี่
เอามุมไหน
ขึ้นแรงเหรอขึ้นแรงเหรอ
ร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งแล้วร้อยหนึ่งแล้วขึ้นแรงขึ้นแรง
โอ้โฮ
วางวางวางกล้องวางกล้อง
ให้ให้ถ่ายไหม?
พี่ไม้พี่ไม้วางตรงนี้วางตรงนี้วางตรงไอ้เปเด็กนี่เลย
หรือยังดีกว่า
นี่ปะ
ไอ้ตรงนั้นก็ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
หมุนหมุนหน่อยได้ไหม
โห ร้อยสิบแบบพี่
อื้อฮือ แรงมาก
หมุนหมุนไหนหมุนไปทางไหน
หมุนเข้าหาเตียงเลยหมุนเข้าหาเตียง
เตียงเหรอ
โอเค
พอยัง
ได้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 
ห้องนี้คือร้อยกว่า
เฮ้ยตู้เปิดไม่ได้
กดบันทึกแล้วใช่ไหม
ห้องนี้คือร้อยกว่าบันทึกแล้วพี่
อ่ะกดแล้วกดแล้ว
เฮ้ย ๆๆ ตู้เปิดได้
พี่เปิดเอง
เฮ้ยกดบันทึกมันต้องเป็นแสงสีเขียวหรือสีแดงวะ
โอ๊ย
เขียวเขียว
พี่แจง
โอเค
เฮ้ยสัญญาณมันหายแล้วว่ะมันมาเดินออกไปแล้วอ่ะตอนเวลาเราต้องวันนี้ก็ได้
เฮ้ยอันนี้มีสมุดด้วยอะพี่
ฮะ
ข้างใน อ๋อ ไม่ใช่เสื้อผ้านี่หว่า
ทุกคนทุกคนมามามาออกมา
ปะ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 
ไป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 
ไปเร็
ไปไปห้องอื่นเรามีเวลาแค่ห้านาที
ว ๆๆ ๆ ก่อนที่ไฟจะดับ
ผีมันจะบุกไง
โอ้โหบ้านนี้นี่คือแบบเก่ามาก
เก่าแต่มีชั้นเดียวมีชั้นเดียว
เฮ้ยโอ้โหห้องนี้เหมือนผีมันเดินมาห้องเนี้ยร้อยสามร้อยสี่
เฮ้ยพี่เปิดเองพี่เปิดเอง เฮ้ยเปิดไว้ดีกว่าเผื่อมันจะแบบ
ตกใจ
ตกกะใจ
เออมันช่วยได้มันช่วยได้
แล้วเราจะปราบมันได้ด้วยอะไรอ่ะกล้องถ่าย
เรา
เฮ้ยเทียนพี่
รูปเหรอ
ต้องหา
เอาเทียนปาหัวมัน
เราต้องหาสิ่งที่มันเป็นบ่งบ่งบอกมันได้อะ
พี่สมุด
ห้องนี้ยังไม่ได้เดินมาเลยครับเอ้ยมีไฟสองดวงว่ะตรงเนี้ย
เหรอ อย่าลืมนะถ้าเราเจอดวงวิญญาณเราอย่าลืม
เฮ้ย อันห้องนี้ล็อกเปล่าพี่
เฮ้ยห้องนี้มีกุญแจ
เฮ้ยพี่เจอกุญแจเขียวพี่เจอกุญแจเขียว
เก็บเลยพี่เก็บเลย
เก็บเก็บเลย เก็บเลย เก็บเลย
มันคืออะไรนี่
เฮ้ย คุ้น ๆ นะภาพเนี้ย เหมือนเรา
เคย
ภาพจำเหรอ
จะเคยเจอ
เคยเจอในคลิปคิววะ
ภาพจำยังชัดเจน
<laughs> พี่หนูเก็บช้อนเปล่าพี่ อ๋อ เก็บไม่ได้
โอปอนี่ขโมยทุกอย่างเลยนะ
ห้องนี้ห้องห้อง
<laughs>
เอาหมดนะเราอะ
ห้องอะไร
เฮ้ย พี่ เฮ้ย ๆ เฮ้ยห้องนี้
มีมีควันด้วย
เฮ้ย
ฮะ
เฮ้ยห้องนี้ห้องนี้
มันมีควัน ควัน
ควันอะไรอะ
ควันเทียนเหรอพี่
เหมือนเหมือน
ไม่น่า
หนูถือ
มันเก่าจัดอะ
ใช่
เฮ้ยเฮ้ยมีห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้ด้วยเฮ้ยมี
หนูถือเทียนอยู่
ห้องเก็บรถ
รถรถรถ
ห้องรถห้องรถ
พี่แป้งมีกุญแจใช่ปะ
เปิด
เฮ้ยเฮ้ยปิดแล้ว
ๆ ๆ ๆ ๆๆเฮ้ยไฟปิดแล้ว
ไอ้เชี่ยดับแล้วเหรอ
หนีเลย พี่
เมื่อกี้เมื่อกี้เราเก็บกุญแจมาใช่ปะ
อ่า
เราลองไขไหมพี่
ไขตรงไหนอะ
คนหาย
ขับรถหนีเลยไหม
ไขตรงรถไขตรงรถประตูฝั่งคนขับไปอยู่ไหนฝั่งนี้ฝั่งนี้
โอ้โฮ ประตู
ไม่ใช่ไม่ไม่น่าใช่กุญแจนี้อะไม่ได้เลย
เอ้า
อุ๊ย
เฮ้ยได้ยินเสียงฟ้าร้อง
อ๋อ
อืม
เฮ้ยเฮ้ยมีเสียงคนเดิน
เอาแล้ว
พวกเราหรือเปล่า พี่ไม้พยายามส่องหารอยนิ้วมือนะ จะว่า
พยายามอยู่
โอเค
ตอนนี้ไฟ
อันนี้
มีชั้นสองไหม
ดับแล้วเรากลับเรากลับไปดูไอ้นี่ปะ
คือ
ปะปะปะ
กลับไปดูไอ้นี่กันกล้อง
โอ้ยแต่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  ใครมันรับงานงี้วะเนี่ย
<laughs>
<laughs> เราไม่มีงานอะไรทำแล้วเหรอ
<laughs>
เราได้ตังค์ทีสิบบาทไง
เออโคตรน้อยเลย
เฮ้ยสัญญาณมันไม่ค่อยแรงมันไม่ค่อยแรง
ไปเลยพี่กดเลย
อ่าเปิดกล้องดูดูพร้อมกัน
ชึบ
โอ้โห
ไม่มีอะไรหรือเปล่า
นิ่งอยู่กริบ
โอ้โหพิกัดกล้องคือไปตรงนั้นหน่อยไม่ได้เหรอจริงๆเราควรไปปิดประตูไหมเอ้ยนี่นี่สัญญาณแรงมาก
โอ้โฮ
เฮ้ย
ไหนไหน
พี่
โอ้
โอ้โฮ พี่แม่งน่ากลัวมาก
โหใครจะไปห้องนั้นก็ไปอะนะไม่ไปอะ
โอ้โห ขึ้นไปสิบเลยเหรอ
เฮ้ยยังไงอะ
พี่แต่ห้องเนี้ยมันตอนที่เราจะเข้าไปสัญญาณมันแรงนะ
แรงใช่ปะ
แรงแรงแรงแต่มันยังไม่เห็นตัวผีเลยอะ
นั่นสัญญาณ จับอะไรจับคลื่นผีหรือจับกลิ่น
น่าจะกลิ่น
จับ <chuckles>
อุ้ยอุ้ยผีผีแรงมากดูดิ
กลิ่นแรง โอ้โฮ พี่ว่า น่า น่าจะแบบโหดมากเลยอะ
โอ้ยแรงกว่าบ้านก่อนหน้านั้นอีกนะนี่ระดับเก้าเลยนะเว้ย
เออ
เฮ้ย พี่มันน่ากลัวมากอะ ห้าเก้า อะ
ตายตายตาย
จะขึ้นไปสิบแล้วว่า
ไงอะใครจะไปแป้งว่าเราต้องลองไปเช็คในห้องนี้อีกรอบอะ
อุ๊ย
ไม่แน่อาจจะมีลายนิ้วมือ
ปะปะปะ
อะ
ไป
ใครถือไฟอะ
พี่เอง
black light อะนะ
ใจ
แบ็คไลท์พี่ถือ
สู้หรือเปล่า
โอเคโอเคโอเคเดินเดินครับ
เฮ้ยเราเราส่องที่กระจกก่อนได้ปะส่องกระจกดูก่อนได้ปะ
คลื่นเล็กไข่จิ๋วไข่แจ๋ว
เออลองดูดิลองดูดิมีอะไรอยู่เปล่าจ้าเอ๋
ฮัลโหล
<laughs> มีใครอยู่ไหมี
ฮัลโหลสวัสด
เราโคตรโกงเกมเลยพี่
เฮ้ยพี่เมื่อกี้เรายังไม่ได้ดู
<chuckles>
quest เลยว่าผีมันแบบ
เออไปเร็ว
มันพูดคุยกับเราได้หรือเปล่า
เร็ว ๆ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 
คุยได้คุยได้ผีคุยได้ตอบสนองได้
คุยได้ใช่ป่ะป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 ะเฮ้ยพี่แป้งตัวสีฟ้า
อ้าว เออ พี่
แหมเธอก็ตัวสีฟ้าเหมือนกัน
เฮ้ยพี่แป้ง เออว่ะ
มันสะท้อนไฟ
ตกใจหมด
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ขอใส่หูฟังสองข้าง
อยู่หน้าประตู
พี่มันแรงมากเลยคลื่นอะ
กลิ่นเหรอ
ใช่พี่ กลิ่นแรง กลิ่นเท้า
เราต้องอยู่ด้วยกัน
ไปไปห้องนู้นไปห้องนู้นเฮ้ยเปิดตู้เปิดตู้เปิด
หนูเปิดเองพี่
เอ้า
<chuckles>
บ้าเอ้ย
โอปอ
หนูเปิดมาเองพี่
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไรพี่อะไร
อะไรวะอะไรวะ
เฮ้ยมีเสียงเมื่อกี้มีเสียงปิดปิดประตู
เอาสิ
ไม่ได้ยิน
เสียงปิดไฟหรือเปล่าพี่
พี่ขึ้นแรงว่ะ
เก้าแปด แล้วพี่
ร้อยละร้อยละ
อื้อฮือ
ทุกคนอย่าเพิ่งเดินนะอยู่เฉยๆเฮ้ยสนามหลังบ้านคือไม่มีคนเลย
โอ้มัน น่าเล่นเนาะ น้ำอะ
โอ้โห
เออ
ยังน่าเล่นอีกเหรออุ้ยอะไร
อุ้ย
อะไรพี่
อะไรอะไร
เมื่อกี้จอมันกระพริบอะ
เอาแล้ว
Do something
เฮ้ยนี่ห้องอะไร
อืม
เฮ้ยห้องใต้ดิน
โห
ชิบหายละ เกลียดห้องอย่างนี้สุด
ตามมาตามมาตามมาเฮ้ยข้างล่างนี่มีโต๊ะสำหรับคนแก่ด้วยดูดิ
อุ๊ย
อย่าโยกนะ
โยกหน่อย
<laughs> อุ้ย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 สัญญาณแรงสัญญาณแรงเฮ้ยโอ้โหร้อยสามแล้วพี่ Do something scream scream
เฮ้ย นี่ไงพี่ กระดานอะ
เฮ้ยจริงป่ะ
ไหน
นี่ไง
เออเนี่ยอุย
ๆๆ ๆ
เออ
จาอุยจา
กระดาน
เออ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 
คุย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 ได้ปะ
นี่ไงมีแสงละ
เฮ้ยมีแสงแล้วมีแสงแล้ว
แล้วมือใครวะน่ะ
มือพี่ไม้มือพี่ไม้
เฮ้ยทำไมกระพริบวะกระดานกระพริบกระดานกระพริบ
ตึ๊ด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 แจงกด แจงกด
เอาไอ้ห่าตกใจหมด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยเชี่ยตกใจหน้า
<chuckles>
จะจอลองปิดคลื่นวิทยุก่อน
คือหนูพร้อมบวกตอนเนี้ย หนูถือกล้องรอเลยอะ
เราต้องถ่ายรูปมันให้ได้
ต้องถ่าย
เฮ้ยได้ยินเสียงคนเดินลงมา
พี่ไม่ได้ยินว่ะ
หนูไม่ได้ยินพี่ หนูไม่ได้ยิน หนูไม่ได้ยิน
รอมันเป็นเสียงหัวใจ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เฮ้ย
ได้ยิน
ฟ้าร้องดังมาก
Show us.
เฮ้ยมันเดินจริง
พี่ไม่ได้ยินเลยวะ
ไหน หนูไม่ได้ยินพี่
Make a sound.
เฮ้ย
ไอ้คิดไม่กล้าขยับ
ขึ้นไป
Jones, make a sound.
พี่ไม้พี่ไม้เอาไอ้ไอ้นั่นหน่อยที่วัดระดับเปลี่ยนพิกัดดีกว่าเฮ้ยเฮ้ยทีวีเปิดทีวี
เฮ้ยทำไมห้องทำไมไฟ
เฮ้ย
เปิด
เอ้าทำไมไฟติด
แปลว่ามันไม่อยู่เหรอพี่ มันไปแล้วเหรอ? เฮ้ย
พี่ไม้
โอ้โห
มีเสียง
ลองเอา
สว่างอย่างนี้
เดิน
ลองเอาม่วงๆส่องหน่อยดิ black light อะ
สว่างนี้ชอบเลย
เออส่องตรงทีวีส่องตรงทีวี
อืมไม่เห็นอะไรเลย
มีไหมมีไหม
ตรงไฟมีไหม
พี่ไม้ไปเอากล้องจากห้องเด็กมาแล้วเปลี่ยนที่
ห้องขวา ห้องนี้ ๆ อุ๊ย
อุ้ย
อุ้ยไฟไฟกระ
เฮ้ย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 
ใครปิดประตู
พริบไฟกระพริบไฟกระพริบ
ไฟฉายพี่กระพริบไฟฉายพี่กระพริบ
เฮ้ยเฮ้ยประตูล็อกพี่
เฮ้ย ประตูล็อก
ชิบหายแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
มันมาแล้วเนี่ย
โอ้โฮ ของจริง
เฮ้ยประตูล็อกจริง
มันมาหากูกูโดนละ
จริงปะ
อือหือโดนจ้ะถือไฟไง
เฮ้ยพี่พี่เปิดให้พี่เปิดให้พี่ไม้โดนเหรอ
โดนดิถือไฟ
พี่ไม้โดนโอปอโอปอถ่ายได้ปะ
ไม่ได้พี่ ไม่เจออะไรเลย
เมื่อกี้ตอนพี่ไม้โดนโอปอโอปอกดไม่ทัน
ไม่เห็นพี่ คือหนูไม่เห็น ไม่เห็นอะไร อะไรเลยนะเมื่อกี้
<laughs>
พี่เห็นคนเดียว
ไม่ มันคือตัวอะไรพี่
พี่ไม้มันตัวอะไร
มันเป็นเหมือนผู้ชายอ่ะแล้วมันก็มาบีบลูกตาแต่คือมองมองไม่เห็นไงมันกระพริบกระพริบอะ
เฮ้ยเฮ้ยผีหมีตกหมีตกหมีตก
อะไรอ่ะ
หมีตกในห้องนั้น
แสดงว่าต้องมีในห้องนั้นพี่ไปเอาไอ้นี่มาก่อนกล้องเฮ้ยไปดูกล้องยังกล้องดูยัง
แต่เรายังไม่เจอรอยนิ้วมือเลยใช่ไหม
ยังไม่เห็นเลยนะ
ใช่โหแล้วพี่ไม้
โอเค
<chuckles>
ศพพี่ไม้แบบอยู่กับไฟสีม่วงแล้วเมื่อกี้ประตูแม่งปิดเองอ่ะ
ไปไปไป
เออแล้วมันก็ล็อกอะพี่
เออมันมันเปิดไม่ได้เลยแม่งกวนตีนอ่ะ
ไม่เป็นไร
<laughs>
เฮ้ย นี่ไง
ได้ยังเฮ้ยแจงได้ว่ะ
โอเค
ไปดูตรงหน้าทีวีหน่อยเมื่อกี้หน้าทีวีมัน
พี่ต้องเดินนำเหรอ
อุ๊ย ไฟดับว่ะ
ทำไมกูเป็นผีแล้วกูเดินทะลุโซฟาไม่ได้วะชิบหาย
<chuckles>
ติดไปหมดแล้วเนี่ย
เฮ้ยตรงนี้มีห้องเรายังไม่ได้เข้าเลย
ไหนไปดิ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 
นี่นี่ตรงนี้
Talk with me free Wi-Fi วู้ฮู้
พวกคุณกำลังปลอดภัยอยู่เพราะว่าผมเฝ้าอยู่หน้าห้อง
เฮ้ยเฮ้ยมันกระพริบปิดประตูปิดประตู
หายละ
อุ๊ย
เฮ้ยเราใครอยู่ข้างนอกอ่ะ
ผมได้ยินเสียงเท้านะ
ถ้ามันเปิดประตูโอปอ นี่เลยนะ ถ่ายเลยนะ
โอเคพี่
มันไปละ
โอเค มันไป
เฮ้ย
โอเค Let's go let's go เปิดไฟก็ไม่ได้
โอ้ยกลัวกลัวกลัว
ผีบ้า
ไฟตัดไฟตัด
อืม
พี่ลองดูนี่เลยพี่ไอ้ชั้นไอ้นี่เนี่ย
แต่แจงว่าไอ้ห้อง
ชั้นใต้ดินอะ
ห้องนั่ง
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย มันมา มันมา เงียบเงียบเจอไหม
โอปอโอปอถ่ายเลย
เจอไหมโอปอ
ไม่เจอไม่เจอ ไม่เจอไม่เจอพี่
มันกำลังเดินอยู่
มันเดินลงมา มันเดินขึ้นมาจาก
ลง ลงหรือขึ้น
ห้องใต้ดิน
งานห้องใต้ดินนี่คือใกล้มากนะ ไฟฉายคุณกระพริบแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว เอ้ย
ถ่ายรูป ถ่ายรูป
พี่นินดา
ถ่ายรูปถ่ายรูปเลย
หายแล้วหายแล้ว
ถ่ายที่ถ่ายที่
อีก
หายแล้ว
ถ่ายที่
อีกอีก
ถ่ายอีก
เออ หาย หาย หาย
อ้าพี่โดนค่ะ
เอ้า
เอ้ยไม่หาย
เฮ้ยไม่เห็นนะหายเลยพี่
เจอไหมเจอไหมเมื่อกี้คือแบบเป็นเงาเต็มๆเลยอะทุกคน พอเราตายแล้วอะบ้านหลังนี้คือเก่ามากมีใยแมงมุมเพียบเลยพี่ไม้เห็นปะ
ฮะ
เห็น เห็น เห็น
อุ้ยอันนี้ลงรถโอปอออกมาพี่จะไป
เฮ้ย
ตรงรถไม่มีนะ
ดูกล้องจะไปต้องไปดูกล้อง
โอเคโอเคตามหลังพี่อยู่
พี่ว่ามันต้องอยู่ข้างล่างว่ะ
แต่ห้อง
ตัว
ใช่
ที่เรา
นี้คือผู้
พี่
จะต้องออก
หญิงนะ
ผู้หญิง ผู้หญิง
ตัวนี้คือผู้หญิงไม่ใช่ผู้ชาย
เออพี่จะรีบตายกันไปทำไมอะ
เดี๋ยวก่อนจุ๊บแจงอย่าเพิ่งออกจากบ้าน
ทำไมถึงฆ่าเพื่อนอ่ะไม่เข้าใจอ่ะ
ไม่เจจะไปดูกล้อง
โอเคโอเคโอเค
จะรู้เหตุผลว่าทำไมถึงฆ่าเพื่อนอ่ะ
โอ้เครียด
คือมีความรู้สึกว่าใครถือไฟฉายคนนั้นแม่งเสี่ยงตายไว้
<laughs>
หรอคือคือเราต้องโยนโยนไฟฉายทิ้ง
พวกคุณต้องเข้ามาในบ้านไม่งั้นโดโรธีจะไม่ปรากฏตัว
พี่แจ๊พี่จะสู้ไหม
ไปดิ
<chuckles>
ถ้าไม่ตายโอปอก็ดูแลตัวเอง
ไม่เดี๋ยวออกกดเดียวเลยพี่
<laughs>
มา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 
อุ้ย
อุ๊ยอุ๊ย
อุ้ย
พี่เจไปเถอะแล้วไปกลับรถกัน
อะไรอ่ะ
คือเมื่อกี้จะเข้าประตูแล้วประตูแม่งปิดใส่หน้าเลยอะ
เร็ว
จริงเหรอ
ใช
เออ
่
เฮ้ย มันต้อนรับเร็วๆมันต้อนรับอยู่
โอปอต้องเก็บอันนี้ว่ะพี่เก็บไม่ได้แล้วอะกล้องเนี่ย
ไหนวะ
เอาไปตั้งเห็นปะ
โอเคเก็บไปละ
เออเออเออแม่งเอ้ย
เฮ้ย มันมาแล้วมันมาแล้ว
โอปอมันมาออกจากบ้านโอปอออกออกออกโอ้โหห้องล็อก
ตรงไหนพี่ไหม
ได้ยินเสียง
โอปอมานี่โอปอมานี่
มันล็อก มันล็อกมันล็อก
โอปอมานี่ โอปอมานี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้ว มันมาแล้ว มันมาแล้ว
น่าจะขึ้นมาจากชั้นใต้ดินป่ะวะ นี่ไงชั้นใต้ดินจริงด้วย ชั้นใต้ดิน
เฮ้ยนี่นี่นี่โอ้ยมันเข้าไปชั้นใต้ดินมันเข้าไปชั้นใต้ดิน
มันมันมันลงไปแล้วมันลงไปแล้ว ตามตามตาม
ตาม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 
หัว
ไม่ต้องกลัว
เฮ้ยเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้ว
มันขึ้น
ระวังนะมันระวังนะ
ขึ้นไปแล้วมันขึ้นไปแล้ว
อยู่ในห้องอยู่ในห้อง
มันขึ้นไปแล้วมันกำลังจะไปหน้าบ้าน
จะอยู่ในห้อง
มันอยู่ห้องนั่งเล่น
เฮ้ยตอนนี้มันมันเดินมามันจะเปิดทีวี
ห้องห้อง ห้องทีวีโอ้หายไปแล้ว
โอ้โหหายไปแล้ว
ทำไมหายวะ
จุ๊บแจง
มันไปแล้วมันไปแล้วพี่
แจงตายแน่
โอปอ อย่ารู้สึกเลยทำไมคนที่ตายถึงไม่ใช่กู พี่ไปเล่นใหม่ไหมตอนนี้แจงทิ้งก็ได้นะ
นี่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 เมื่อกี้มันเดินผ่านห้องห้องรับแขก
เออมันก็หายไป
ลองเอาหนังสือมาไว้ตรงห้องรับแขกเผื่อมันจะสื่อสารกับเรา
โอปอต้องเอาไปไว้ไป
สมุด
ไม่หมดพี่คิดว่าเลย
โอปอ เอ้า งั้นโอปอเอากล้องเอากล้องมาตั้งไว้เอากล้องมาตั้งห้องรับแขกห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้
หนูหยิบเอา หนูเอากล้อง
ตั้งบนตั้งข้างหน้าทีวีอ่ะ
เออตั้งหน้าทีวี
หมุนหมุนก่อนเลยนะหมุนก่อน
หมุนกล้องด้วยนะ
พี่แต่มันมองไม่เห็นมองไม่เห็นมองไม่เห็น
กด กดเขียวเลยนะ
อ่ะอ่ะอ่ะ กดเขียวด้วยโอปอกดเขียว
กดคลิกขวามันเขียวก่อน
มันมาแล้วมันมาแล้ว
มาจริง
เงียบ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  มาแล้ว มันเดินมันเดินมาหาจุ๊บแจง
อู้
เฮ้ยจุ๊บแจงโดนฆ่าเออ
อ่ะโอปอเธอต้องทำภารกิจ
โอปอ
โอเค
พี่อยู่โอปอไม่ได้โอปอพี่อยู่กับ
โอปอซ่อนในม่าน
หนูออก
โอปอ
หนูออกเกมแล้ว
ไม่พี่อยู่กับโอปอ
<laughs>
There's some jobs ready for you.
พี่ได้สิบบาท
ยังไม่สา ยังไม่สามารถ
พี่ได้สิบบาท
ยังไม่สามารถอ่ะ
โคตรตลกเลยอ่ะ
โอปอมันกดออกเกมเลย
ใจ
เออโอปอก็ออกเกม
เหลือคนเดียวอะพี่
เอาเป็นว่าครั้งนี้เนี่ยจุ๊บแจงแล้วก็เพื่อนๆคงต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าคลิปนี้ไปแล้วนะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย ดูเต็มจอคือเก่งมาก